Trap Member ของเราในเดือนนี้นะผมขอขอบคุณคุณพจน์พิสนภูมากนะครับผมคุณสตาร์เวเดอร์ธีรพัฒน์นะครับผมคุณ Resident Evil สถานอาศัยแห่งความชั่วร้ายนะผมคุณจาจิรายุนะผมและสุดท้ายคุณจามิกรนะครับที่สนับสนุนเราในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ VFT by TRAP Channel นะครับในคลิป Vanguard Zero วันนี้นะครับผมนะเราก็จะมานะครับนะแนะนำ deck นะครับผมเหมือนเดิมนะครับ ครั้งนี้นะครับผมเป็นการกลับมาของ deck deck หนึ่งที่เรียกได้ว่าโอ้โหหายไปตั้งแต่ปลายซีซั่นที่หนึ่งแหละนะครับนะแล้วก็กลับมาออกของนะครับแล้วก็เป็นสายจะบอกว่าใหม่ไม่ใหม่สิเป็นสายของมันอย่างเต็มตัวดีกว่าใช้คำนี้ดีกว่าครับผมนะกับ Kagero ครับผมสาย Seal Dragon นั่นเองหรือภาษาไทยเรียกว่ามังกรผนึกนั่นเองนะครับผมนะโอเคเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับนะสาย Seal Dragon หรือมังกรผนึกครับเป็นสายที่ค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะโดยในรูปของ art มันเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นมังกรที่พันด้วยยันนะครับกับทุกตัวเลยนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็จะมีลูกเล่นที่เป็นสไตล์ของมันมาดูกันเลยตัวเริ่มครับก็เป็นตัวเริ่มของสายมังกรผนึกเลยครับตัวนี้ ไอ้ skill เนี่ยมันบอกว่า counter blast หนึ่งถ้า vanguard เราติดชื่อ Seal Dragon นะครับ counter blast หนึ่งเอามันเข้า soul retire rear guard ฝั่งตรงข้ามหนึ่งใบครับผมฝั่งตรงข้ามเปิดการ์ดสี่ใบบนจาก top deck นะครับผมนะค้นหาการ์ดเกรดสองหนึ่งใบ call ลงในช่องเดิมนะครับผมมันบอก same rear guard นะครับนะแล้วก็พวก ability อะไรในการ call ไม่ได้ผลนะ ability ในการ call คืออะไร สมมุติว่าลงมาปุ๊บนะครับต้องเปิดห้าหานู่นเปิดห้าหานี่นะครับ counter blast หนึ่งยิง counter blast สองยิงพวกนี้เทคพวกนี้จะไม่เกิดนะเท่ากับว่าไอ้พวก Gold Paladin หรืออะไรเงี้ยที่เปิดลงมาแล้วเปิดต่ออย่างกระต่ายล็อกเอียชูเตอร์อย่างเงี้ยเทคก็จะไม่เกิดนะครับผมนะก็อันนี้เป็นตัวที่ทำให้ skill มัน โดน fix เอาไว้นั่นเองนะครับนะก็นี้ตัวเริ่มครับผมนะต่อมาเป็น พี จี ครับของสาย Seal Dragon เองเลยนะครับและเป็น พี จี ใหม่ด้วยนะครับสี่ใบนะครับผมนะตัวตีหมื่นครับถ้า van ติด Seal Dragon ครับสี่ใบเช่นกันนะครับผมนะตัวลงมาครับผมถ้าฝั่งตรงข้ามนะครับผมมีการ์ด rear อา rear guard เกรดสองนะครับทิ้งจั่วนะครับเป็นตัวเปลี่ยนมือนะครับสามใบสุดท้ายจะเป็นตัวที่บอกว่าถ้าฝั่งตรงข้ามมี rear guard เกรดสองบวก สามพันนะครับผมอีกสองใบนั่นเองนะครับตรงนี้ก็ให้เถียงกันเอาเองระหว่างสองตัวนี้นะแล้วแต่ความชอบนะครับเพราะว่าก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าไอ้ตัวนี้มัน เจ็ดพันไงแต่ตัวเนี้ยมัน หกพัน นะครับนะมันก็เลยบอกว่าแล้วแต่ความชอบว่าเราจะใส่ตัวไหนมากกว่าตัวไหนนะครับนะนี้แล้วแต่คนเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของเจ้า ตัวอื่นๆที่มันไม่ติด Seal Dragon เราไม่พยายามจะเอาไม่เอามาใส่นะครับเพราะว่า deck มันอะเราเน้นไปที่ว่าเฮ้ยเปิดแค่บล็อกเนี้ยแล้วมันต้องเล่นได้นะไม่ใช่ว่าต้องไปหาของเก่ามาเยอะๆนะครับอันนี้เราก็เน้นที่เปิดบล็อกนี้แต่อาจจะต้องอาศัยของเก่าหรือจะมีหรือไม่มีมันก็ไม่ใช่ปัญหาเหมือนกันนะครับเกรดสองครับจะเป็นตัวเทคคล้ายๆตัวเริ่มเลยนะครับผมมี text ในช่อง rear guard เมื่อมันลงนะครับถ้า vanguard ติดชื่อ Seal Dragon counter blast หนึ่งนะผม retire rear guard ฝั่งตรงข้ามหนึ่งใบนะครับให้เขาเปิดการ์ดสี่ใบหาอ่า random เกรดสองนะครับจากที่เปิดเจอได้ลงช่อง rear guard นะครับผมนะแล้วก็เทคไม่เกิดเช่นกันอันนี้ใส่สี่เลย นะครับตัวตีสิบสองครับถ้า van ติด Seal Dragon ครับสี่ใบเหมือนกันอันนี้ใส่ไว้ใบเดียวครับมันติด Seal Dragon นะตัวนี้นะครับเป็นวานิลานะครับแล้วก็สุดท้ายครับตัวนี้ค่อนข้างเก่งเหมือนกันจากที่อ่านนะครับผมนะมันมี text ในช่อง vanguard หรือ rear guard ครับผมนะอ่าถ้า vanguard คุณติดชื่อ Seal Dragon ครับ counter blast สองครับฝั่งตรงข้ามไม่สามารถ intercept ได้นะครับใบนี้รู้สึกว่าการ์ดจริงอ่ะไม่เห็นนะครับผมนะแต่ว่ามันเป็นการ์ดที่ดีนะเพราะว่า มันจะทำให้ลูกเล่นของ Seal Dragon เต็มสูบพอสมควรครับนะโอเค ก็ตามนี้นะครับแล้วก็ทีนี้การ์ดอันเนี้ยจะ craft หรือไม่ craft ก็ได้นะครับนะอันนี้มันไม่ได้มีความจำเป็นอันนี้บอกไว้ก่อนแต่ว่าถ้าเต็มชุดมันก็คือมีก็ดีถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับกับ Seal Dragon Blockade นะครับตัว Blockade ก็เหมือนที่ที่รู้กันเนาะการ์ดเก่านะครับถ้ามันอยู่ในช่อง vanguard ฝั่งตรงข้าม intercept ไม่ได้นั่นเองนะครับผมแล้วแล้วก็อ่าเราจะใส่จริงๆตรงนี้มันเป็นสล็อตว่างใส่อะไรก็ได้แต่เราเลือกที่จะใส่ ดี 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 ไว้ตัวหนึ่งนะครับนะก็ตัวนี้จะใส่ตัวนี้หรือไม่ใส่ก็ได้เช่นกันเพราะว่าอันนี้มันเป็นสล็อตว่างนะครับนะเพราะว่ามันจะเป็นสิบสามใบมันไม่ตกอันนี้พอดีตัวหลักครับที่จำเป็นต้องใส่ในชุดนี้กับ Blockade Inferno นะครับนะ Blockade Inferno ครับมีเทคนะครับในช่อง vanguard limit break สี่ครับนะอ่าสองใบหรือมากอ่าต้อง ใน soul เราต้องมีตัวที่ติดชื่อ Seal Dragon นะครับสองใบนะครับผมนะหรือมากกว่าอ่า counter blast สองครับ ตัว unit นี้บวกหมื่นจนจบ turn นะครับ retire rear guard เกรดสอง rear rear guard เกรดสองฝั่งตรงข้ามทิ้งครับถ้า retire ครบสามใบหรือมากกว่านะครับจั่วการ์ดได้หนึ่งใบด้วยนั่นเองแล้วก็ cross ride กับ Seal Dragon Blockade นะครับร่างแรกอันนี้ก็คือร่างของ Blockade นั่นแหละนะครับก็ใบนี้ครับ มันบอกว่า retire เนี่ย อ่ามันจำเป็นต้องมี soul ที่เป็น Seal Dragon เราถึงใส่เป็น Seal Dragon หมดเลยไม่งั้นมันใจนี่นะครับนะแล้วก็ต้องมีตัวที่ทำให้เกรดสองเขามันเต็มตี้ถ้าเกรดสองเขามันเต็มตี้ปุ๊บมัน counter blast สองบวกหมื่นแล้วก็ยิงทิ้งถ้ายิงสามใบได้จั่วอีกนะครับผมนะถือว่าเป็นตัวที่ดีครับนะแล้วก็ จะมีตัว break ride ของมันครับ break ride ของมันถ้าเป็นการ์ดจริงมันออกช้ามากเลยนะแต่อันนี้มันออกมาเร็วมากเลยนะครับมี text ในช่อง vanguard ครับ limit break สี่เมื่อถูก ride ทับนะครับจะบวกหมื่นครับผมแล้วก็ retire rear guard ฝั่งตรงข้ามสองใบนะครับเลือกการ์ดสี่ใบนะครับผมจากอ่าแล้วก็ random อ่าขออภัย retire ฝั่ง rear guard ฝั่งตรงข้ามสองใบให้เขาเปิดการ์ดสี่ใบแค่สี่ใบนะแล้วก็ อ่ามันจะ random เกรดสอง สองใบอะครับ call ลงคอลัมน์เดิมแล้วก็เทคไม่ติดนะครับผมนะแล้วก็มีเทคหนึ่งถ้าใน turn เรานะครับ rear guard เรามากกว่าฝั่งตรงข้ามจะบวก สามพัน นะครับก็ ถ้าเราได้เบรกนะครับอินโฟโนได้เบรกทับกับตัวนี้มันถือว่ามันจะเล่นได้เลยเพราะว่าอินโฟโนนะครับ break break ใส่ตัวนี้ปุ๊บตัวนี้มันจะยิงทิ้งสองตัวก่อนเราไปยิงพวกเกรดหนึ่งอะไรแถวหลังเขาทิ้งก็ได้นะครับและให้เขาเปิดการ์ดขึ้นมานะครับผมนะเปิดปุ๊บเปิดมาสี่ใบหยิบเกรดสองมาสองใบวางไปในช่องเดิมนะครับพอวางไปในช่องเดิมเสร็จปุ๊บเทคอะไรไม่ติดเสร็จปุ๊บนะครับเราก็สามารถใช้ skill ครับของอินโฟโนก็คือ counter blast สองตัวมันบวกหมื่นบึ้มพวกนั้นทิ้งหมดได้เลยนะครับนะก็เป็นลูกเล่นหนึ่งที่ เอามาเล่นกับอินโฟโนครับวิธีการเล่น deck เนี้ย มันเข้าใจได้ง่าย ๆเลยนะครับ ก็คือทำยังไงก็ได้ครับ ให้เขาไม่เหลือตัว intercept นะครับ พยายามอ่ะถ้าสมมุติจะยิงเกรดสองเขายิงได้ไหมยิงได้ครับ ถ้าเราจะตัด intercept ยิงได้ แต่มันเป็นการตัด sep ที่ไม่จริง ถามว่าทำไมถึงบอกว่ามันเป็นการจัดตัด sep ที่ไม่จริง เพราะว่าการ์ดมันบอกว่าให้ call ลง same column นะครับนะอย่างไอตัวพวกเนี้ยอ่ะตัวเริ่มตัวเกรดสองอย่างเงี้ยหรือว่าตัวอ่าเกรดสามที่เป็นตัวเบรกอีกตัวหนึ่งเงี้ยมันบอกให้ call same column แสดงว่าการที่ call อ่ะเรายิงทิ้งปุ๊บมัน call มันจะ call ลงช่องเดิม แล้วมัน call การ์ดที่มัน call คือเกรดสองถ้าเรายิงเกรดสองมันก็ call เกรดสองใหม่นะครับถ้ายิงจริงๆอ่ะเล่นอันเนี้ยแล้วจะยิงจริง ๆ ให้ยิงเกรดอื่นที่ไม่ใช่เกรดสองให้เป็นการไดเกรดสองเขาออกมาให้หมด ถามว่าทำไมต้องไปไดเกรดสองเขาออกมา พอเราไปเอาเกรดสองเขาออกมาเยอะๆนะครับผมนะมันจะเท่ากับว่าเขาอ่ะจะไม่มีการป้องกันเลยเขาจะเหลือแค่ พี จี นะครับยิ่งถ้าเขาเอาจั่วแล้วได้จั่วแล้วได้จั่วขึ้นมือเยอะๆเป็นเกรดสองแล้วโดนยิงออกมาอีกเป็นเกรดสองเงี้ยทำให้โอกาส drop เกรดสองเขาอ่ะน้อยนะครับหรือว่าถ้าเขาจั่วเกรดสองไม่ขึ้นเลยอย่างเงี้ยแล้วเรายิงออกมาอย่างเงี้ยมันก็จะแบบมีในสนามตลอดนะครับแต่การยิงมันต้องค่อนข้างยิงแบบหวังผลนิดนึงนะครับนะถามว่ายิงเละเทะได้ไหมยิงได้ครับ สมมุติว่าเขามีตัวจำเป็นที่มันจะต้องทำให้ลูกเกมเขาค่อนข้างเป็นไปได้อย่างเงี้ยนะครับนะแบบตัวนี้ให้บวกพลังแรงตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เอาพวกนี้ยิงทิ้งไปเลยครับผมไม่ต้องเสียดายแต่ถ้าเวลายิงจริงเนี่ยให้ยิงเฉพาะตอนที่ Inferno ออกก็ได้นะครับนะแบบยิงสมมติเขามี rear เต็มสนามเลยมีข้างหน้าเป็นเกรดสองสองใบเราเบรกมายิงไปสองตัวนะครับผมปังๆอ่าแล้วเขาเป็นเกรดสองแล้วแล้วก็เอาเกรดสองของเราอีกตัวหนึ่งยิงทิ้งให้เขาเปิดมาใหม่อ่ะกลายเป็นเกรดสองห้าใบทั้งสนามอย่างเงี้ยกด Inferno ระเบิดทีเดียวห้าใบอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าโอเคนะเพราะมันก็ success มันก็คุ้มนะครับนะอ่า Seal Dragon มันไม่ใช่สายที่เก่งเวอร์ครับมันเป็นสายที่เล่นได้กลางๆนะครับผมนะมันถือว่าเล่นได้สนุกแหละและยิ่งเทคที่เปลี่ยนมาตรงเนี้ยทำให้มันบังคับลงเพราะว่าเอาบอกตรงๆว่า Seal Dragon ในการ์ดจริงแทบไม่มีคนเล่นเลยคนเล่นมันน้อยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลามันยิงเขามันเสือกไม่บังคับเขาลงแต่อันเนี้ยมันคือมันบังคับเขาลงนะครับนะมันก็เลยทำให้ตัว deck มันค่อนข้างจะเล่นได้ครับนะแล้วก็วิธีการเล่นอย่างที่บอกครับยืนเบรกให้ได้เบรกเป็น Inferno แล้วก็ turn ที่ break ride มาปุ๊บก็ทำให้เขาเป็นเกรดสองให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับนะยิงเป็นเกรดสองให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วกด Inferno ระเบิดทิ้งทั้งหมดแต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยมันไม่เป็นอย่างนั้นล่ะเราจะเล่นยังไงนะครับก็เน้นให้ทำลายแถวหลังครับให้เขาเกรดสองมา burn เกรดสองเขาออกมาเรื่อยๆนะครับยิ่งเป็นพวกอะไรที่ deck ที่มันกองไปไวๆ Genesis ช่วงนี้ก็กองไปไวโกพลาดินนี่กองไปไวๆอย่างเงี้ย deck เขาจะเอาถึงการเราอวสานไวมากครับเพราะว่าตัวยิงเราเยอะนะครับผมนะสมมติว่าใช้ได้ทุกครั้งเงี้ยเบรกครับเบรกตัวนี้ก็ได้สองครั้งแล้วเปิดอีกสี่ใบหยิบต้องสองไอ้พวกนี้ก็หยิบหนึ่งหยิบหนึ่งอะไรเงี้ยมันทำให้เขาเสียตัวเล่นค่อนข้างเยอะนะครับผมนะสำหรับ deck deck นี้นะครับนะก็ deck นี้เราไม่ได้เล่นให้ดูนะเพราะว่าอย่างที่เห็นครับไม่ได้อะไรเลยนะครับเปิดมามันไม่เหมือนซีซั่นที่แล้วเลยเนาะนะครับนะก็ เลยเป็นอันนี้นะครับ แต่ว่าเรามาแนะนำกันให้ดูครับ ใครที่ได้ของลองเอาไปจัดตามกันดูได้ครับนะ หรือว่าจะไป adapt ยังไงก็ได้ แต่แนะนำว่าเล่นจริงๆ ให้เป็น Seal Dragon ทั้ง deck มันจะเล่นง่ายกว่านะครับนะ เพราะว่าตัว Blockade เองอ่ะ มันเป็นตัว main ของ deck มันนะครับผมนะ โอเค ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ตามกด subscribe ลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราครับผมนะ และก็ใครอยากสนับสนุนเราครับผมเพียงเดือนละห้าบาทครับ สามารถสมัครเป็น Trap Member ได้ครับผมนะ แล้วก็สุดท้ายนี้ฝากแฟนเพจผม VFT by TRAP Channel ร้านเรา TRAP Shop นะครับ ตอนนี้ก็เปิด pre นะครับสินค้าของภาค V อยู่นะครับ สามารถเข้าไปสั่งกันได้วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ